รอรอยเข้าว่ารอรอยเข้าว่ารอรอยเข้าว่ารอรอยรอรอยแน่ไปแลไปไม้เที่ยวปักใต้ไปแลนั่งลุงน้ำนองนองชวนนองซ่อนกุ้งเมื่อฝนมาดักปลาดักกุ้งใส่ปะทุงนุ่งโจงกระเบน
อยากรู้ว่าเป็นยังไง อีสานพลัดถิ่น
พรุ่งนี้ test เหรอ ชั่วโมง
เทส
พี่เขาก็บอกว่า test
ไม่
tomorrow running แล้วบอก หนักไหมบอกว่าหนักแล้ว
กูกูรู้กูบอกว่าชิบหายแล้วถ้า test พรุ่งนี้สี่วันก็ขอให้หยุดแล้วกันนะ
ที่เลย
สู้แค่หลับ สู้แค่หลับ
สู้แค่หลับ
ไม่เอาไงเนี่ยดูแลหน่อยนะ เดี๋ยวทิ้งมอไซค์ไว้
ละหมาดอีกแล้ว เอ้ยนานไป
ไม่กูหลับ
ลูกกู พี่ปาตะโกนอีกไอ้ลูกกู
นี่อะไรนะ นี่เขาแคปชั่นนะอีสานพลัดถิ่น อีสานพลัดถิ่นอีสานพลัดถิ่น
อีสานพลัดถิ่น
โอ้มึงไม่บอกว่าไอ้นี่วะอีสานพลัดถิ่นไอ้เหี้ยอีสานพลัดถิ่น หากินสตอหน่อยดิบอกว่ามีสตอที่ไหนอร่อยอร่อย
แอทแทกสงขลาทัก สงขลาดักอะ
แคบไป สงขลาแคบไปสำหรับเอง หาดใหญ่ทักมา ทักมาหาดใหญ่อะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงอีสานพลัดถิ่นบอกเงี้ย
ไม่ใช่ซากุระนัดเจอ
เรียบร้อย
มึงสิมงบ่เดี๋ยวกูให้บักเบนเตะให้ ดูกูดูกู สู้แค่หลับ
อะไรนะ
สู้แค่หลับ
สู้แค่หลับ
ยังอ่ะ
เนี่ยไอ้ตัว ซื้อห้องมาห้องไว้ก่อนนะ
มึงไปซื้อหยังซ้ำปาดสาน้ำก็อยู่นี่มึงบ้าบ่ผู้ใดไปซื้อเสียเงินเนาะ
ซื้อมาห้องไว้ก่อนได้บ่ได้อีกนึง คือได้บ่ได้กูมีกินแนวนะ
กูซื้อเนื้อมาแล้ว ปลาก็หาเอาที่ไหนยังไงกูอีกกิน มันเชิญแต่มันมันเชิญแต่สาวมา เรียนอยู่ พอพอถึงยิงไม่ขึ้นบวกมันบ่ ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ไปไปไปจานบอลมาแล้วมาแล้ว เด็กป หกก็ยังโลก พี่บอล พี่บอลพี่แนวป หกเหรอ บอลพี่แนวป หกเหรอ
เรียบร้อย
ใส่จาระบีดีกว่ามั้ง
ไหนที่ไหนตรงไหน
นู่นลานประหารนู่น
นี่นี่นี่มันมีจุดมาร์กมันอยู่
ถอนเกงด้วยถอนเกงด้วย
มงมงตรงมงได้หรอ
ไม่ไอ้ไอ้บอลมึงลองมึงทำเป็นนี่ก่อนดิ ลองลองก่อน
ยังไงเนี่ย
ไอ้เพชรให้บอลนั่งก่อนให้บอลทดลองก่อน
เกมเกม
มันเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมให้ไปยืน
เฮ้ยมันหนีปะเนี่ย
เก่งหน่อยเก่งหน่อยไอ้ตัดอย่าวิ่งด้วย
เตรียมใจเตรียมใจรอโดนประหาร
ไอ้เทียบอะไร
เอาเค้กเค้กเซอร์ไพรส์อยู่
ตอนแรกจะปิดบังวันเกิดไม่ใช่เหรอ
บอส บอส
ไม่มีเลย
วางแผน
พี่ต้นมา
วางแผน
ต้องโล่พี่บอลนะ โล่โล่
โอ้ยมีชูรสด้วยทอดได้เลยเนี่ย
บอกแล้วลูกากูแป้งทอด
ลูกากูชุบแป้งทอด เรียบร้อยเกียมแน่เนี่ย
สมมติไม่ไม่ออกมาข้างนอกหมดเดี๋ยวข้างหลังคนอื่นโดนก็ไปอยู่ข้างในหมดเดี๋ยว
ครับเนี่ย
ผู้จัดการก็โดน
โดนหมดแล้วใครถือมา
ผู้จัดการก็โดน
โดนหมดแล้วใครถือมา
โอ้โหไข่เน่าไหมเนี่ย
อย่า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 แย่งน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
บัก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 
พี่บอลพี่บอล
น้ำเกิดแก้วจริงเหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
โคตรบอล
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาเลยพรุ่งนี้
เฮ้ยใครเล่นก่อนนะไม่มีนะต้องให้เป่าเสร็จก่อนนะครับ
บอลบอลครับบอลบอลเชิญครับ
น้ำไม่ไหลเอ้ย
น้ำไหลนิดเดียวครับ
เอ้ยไปถ่ายรูปก่อนดิถ่ายรูปก่อน ไปขึ้นขึ้นไปถ่ายรูปก่อนไป
เนี่ยใครเกิดก็เหมารวม เดี๋ยว Happy birthday น้องก่อนดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาพี่ยิมเปิดซะก่อน
เอาไม่มีถือไอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เออเด็ดเออ
พี่บอลตรงนี้เลยพี่พี่บอลไอ้อยู่ตรงนี้เลย ไม่ไม่
ไปไหนแล้ว
เออรอเรียกรอยืนเนี่ยยืนเนี่ยเออ
อ่ะเรียบร้อยดิรอมงดิรอมง รอมงรอมง เอา เอาพี่บอลครับพี่บอลออกออก
ไปไปไกลแน่คือนวดห้องเลย
ชุบเดี๋ยวเดี๋ยวชุบแป้งก่อน
ชุบแป้งทอดก่อนชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอดก่อน สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่หมด โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โอ้ เอ้ย เวฟโมงนี่ อ่ะเรียบร้อย พี่ปาร์คเอาเลยเอาเลย ดูดูดูใคร ไอ้เวฟ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว มีบอลมานี่ เอาเร็ว ลูกกูยังเจอกูยัง เอาปล่อยล้วงเอาเอานักไง
พี่พอ
ไหล ไหลแล้ว
ที่นำไม่ไหล
ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว ใครก็ได้เอาลูกกูไปนอนด้วยนะวันนี้ กูไม่อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูไม่ทำมึงมึงทำกูเนี่ยเนี่ยไม่มีความแหมเมื่อกี้น่าติดแล้วนะติดมุมเมื่อกี้
เวยรูกูโอบงี้เลยใช่ไหม
คือว่าคือว่าทางการเรื่องนี้ไม่ได้เลยเมื่อกี้
โอ้ไอ้เหี้ย แอบอ้วกไม่ไหว
ไอ้กิ๊บเอ้ยกิ๊บ
ผมไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผมว่าทำการบอล
น้ำไม่ออก ไอ้เว้ย
ต้องนั่งนะพี่
โอ้ อันนี้สไลด์กับยาสระผมหมดไปเท่าไหร่เนี่ย หมดหมดขวดอีกแล้ว
น้ำไม่ไหลอีกทีนี้ โชคดีที่ไหม โอ้เป็นข้าวเลย ข้าวเลยพี่
โอ้โห หนักเลย
เล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่ายาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าช่วยแม่เท้าหุงข้าวถูบ้านซ่อนในเจ้าเคี้ยวเผาเคี้ยวตาลให้เข้าลืมแฟนพีดีจานคงไม่น่าชาวบ้านเขายอร้อยน้องเฮอร้อยร้อยน้องเฮอร้อยน้องเฮอร้อยร้อยน้องเฮอ